สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนค่ะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะในเรื่องของการเงินการงานและความรักแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะส่วนถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆนะคะเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านนะคะ ในอันดับแรกนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานของท่านนะคะ เรามาดูค่ะที่ลัคนาของท่านนะคะมีดาวการงานทับอยู่และได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆก็แสดงว่านะคะตลอดระยะเวลาที่ดาวการงานทับที่ลัคนาของท่านเป็นเวลาหนึ่งปีนี้ท่านจะทำอะไรท่านจะจับอะไรการงานนั้นย่อมประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆหรือท่านจะมีธุรกิจเป็นของส่วนตัวนะคะก็จะประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะคะขอเพียงอย่างเดียวนะคะชาวลัคนาราศีมีนจะต้องมีความขยันและมีความอดทนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะสำเร็จได้ด้วยดีอย่างแน่นอนเลยนะคะ นอกจากการงานที่ดีแล้วนะคะเราก็มาดูที่การเงินของท่านนะคะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินนะคะมีดาวพระราหูโคจรมาอยู่ตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมแล้วและดาวดวงนี้จะอยู่ตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะดาวพระราหูเมื่อมาอยู่ในภพการเงินการเงินของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนบางท่านนะคะก็ใช้เงินมือเติบบางท่านนะคะเงินจากตรงนี้ก็จะไหลออกไปอย่างไม่หยุดนิ่งเลยนะคะ เราก็มาดูในเรื่องการเงินในช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในช่วงต้นๆเดือนสิงหาคมการเงินของท่านยังดีเด่นอยู่นะคะยังมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะแต่หลังจากวันที่เก้าสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินค่ะอาจจะมีการเงินออกไปโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก็ได้ค่ะเป็นรายจ่ายที่เข้ามาแบบกระทันหันนะคะไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่เป็นประจำของทุกๆเดือนนะคะ การเงินก็ดีการงานก็มั่นคงเราก็มาดูในเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะชาวลัคนาราศีมีนนะคะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้มาทับที่ลัคนาของท่านแล้วดาวดวงนี้จะอยู่ตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่าน อยู่ที่ว่าท่านจะบริหารในตรงจุดนี้อย่างไรนะคะ ส่วนคนที่โสดค่ะ ก็มีคนจะเข้ามาในชีวิตของท่านเช่นเดียวกัน คนที่เข้ามานะคะ ก็คือเนื้อคู่ตามพื้นดวงชะตาของท่าน คนที่เข้ามามีฐานะความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความเป็นอยู่ของเขามั่นคงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆด้วยค่ะ เราก็มาดูนะคะ ความรักในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้นจะเห็นได้ว่า ดาวคนรักของท่านโคจรไปอยู่ในตำแหน่งอริ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆในช่วงระยะเวลานี้คำพูดนะคะ จะพูดอะไรออกไปนะคะ ให้นึกคิดสักนิดนึงนะคะว่าเราพูดออกไปแล้วคนฟังเขาจะเกิดความรู้สึกอย่างไร ถ้าเป็นไปได้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็นิ่งๆไว้สักเล็กน้อยก็จะเป็นการดีสำหรับท่านนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะ จิราก็ขอฝากชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในเรื่องของบ้าน เรื่องของรถ และก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะสำคัญมากๆ ก็อยู่ที่การพูดการเจรจานะคะ จะทำอะไรจะมีปัญหากับกลุ่มไฟแนนซ์หรือกับกลุ่มธนาคาร การพูดและก็การเจรจานะคะ ก็จะเป็นหนทางที่ดีสำหรับท่านนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะ ในเรื่องตรงจุดนี้นะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ถ้าร่างกายของคนเรานะคะ ไม่แข็งแรงนะคะ สิ่งต่างๆ รอบตัวเราไม่มีความหมายเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคที่ไม่ทราบสาเหตุมือไม้อ่อนแรงนะคะ ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ให้มากๆด้วยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ